สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ เมื่อเราพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ สองชื่อที่มักจะนึกถึงก็คือ Facebook และ Twitter เป็นอันดับต้นๆนะคะ ซึ่ง Facebook ก็เพิ่งจะฉลองครบรอบ สิบ ปีไปเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็มีการเปิดฟีเจอร์ Look Back ให้เราย้อนไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Facebook เชื่อว่าหลายคนก็คงได้ไปลองย้อนรอยความทรงจำกันมาแล้วนะคะ ส่วน Twitter ก็เพิ่งจะครบรอบ แปด ขวบไปหมาดๆค่ะ เขาก็มีการฉลองเล็กๆแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับ Twitter ก็เปิดให้บริการครั้งแรกกันเมื่อเดือนมีนาคม สองพันหก ค่ะ ตอนนี้ครบรอบ แปด ปีแล้ว จึงมีการฉลองการครบวันเกิดครั้งนี้ โดยการปล่อยฟีเจอร์ให้ผู้ใช้เข้าไปย้อนอดีตดูได้ว่า ทวีตแรกของเราบน Twitter เราเขียนไว้ว่าอะไร แล้วก็ทวีตครั้งแรกเมื่อไหร่ค่ะ ซึ่งหลายคนก็คงจะจำไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าอยากทราบก็เข้าไประลึกความทรงจำครั้งแรกบน Twitter กัน โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ first tweets dot com แล้วก็ใส่ชื่อ Twitter ลงไปค่ะ จากนั้นคลิกค้นหา แล้วข้อความทวีตแรกของเราก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างเงี้ยละค่ะ อย่างของเอิญใส่ไปว่าแอดปานระพีก็พบว่าข้อความแรกที่ทวีตคือเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันเก้า เขียนว่ากำลังอัปเดต High Five อยู่ละ อันนี้เขินเหมือนกันนะคะ คือ หลายปีมากๆแล้ว ซึ่งตอนนั้น High Five ก็ยังฮิตอยู่นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเรียกรอยยิ้มกับการย้อนรอยประวัติศาสตร์ได้ไม่น้อยเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ของเราเองค่ะ ใส่ชื่อคนอื่นก็ได้ อย่างเช่น ผู้ร่วมกระบวนการเล่น Twitter ยุคแรกๆ อย่างแอดกาละแม ก็ทวีตครั้งแรกเมื่อ สิบ สิงหาคมปี สองพันเก้า ว่ากาละแมมาแล้วค่ะ ส่วนนี่แอดไก่ภาสิทธิ์ทวีตครั้งแรกเมื่อ สี่ พฤศจิกายนปีเดียวกัน ก็ทวีตว่าอยากเล่นไม่เป็นเลยครับ ส่วน Twitter ของ แอท ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ก็เริ่มทวีตครั้งแรกเมื่อ สิบแปด มกราคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันออกอากาศครั้งแรกของ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ก็ลองไปย้อนรอยอดีตดูครั้งแรกกันนะคะ แล้วเมื่อสักครู่เราพูดถึง Facebook กันไปว่าเพิ่งจะครบรอบ สิบ ขวบนะคะ มาดูกันค่ะว่าสถิติการเติบโตของ Facebook ในประเทศไทยเป็นยังไงกันบ้าง Social Rank เขาเผยสถิติว่าประเทศไทยตอนนี้นะคะมีผู้ใช้ Facebook ถึง ยี่สิบหก ล้านราย มากเป็นอันดับ สาม ของอาเซียน รองจากฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ โดยคนไทยที่ใช้ Facebook ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพมากถึง สิบสี่จุดสี่ ล้านบัญชี และผู้ใช้ Facebook เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ ช่วงเวลาที่มีคนกด like กด share และคอมเมนต์กันมากที่สุด คือบ่ายสองโมงค่ะ ส่วนหมวดหมู่ที่มี engagement หรือว่าโพสต์แล้วจะมีคนเข้ามามีส่วนร่วมสูงสุดก็คือรถยนต์ค่ะ โดยช่วงเวลาที่มี engagement สูงที่สุดก็คือ สิบโมงเช้านะคะ ดังนั้นถ้าจะพูดเรื่องรถยนต์ให้คนเข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆ ก็โพสต์กันตอน สิบโมงเช้าค่ะ อันดับสองคือการเมือง อันดับสามคือสื่อทั่วไป โดยช่วงเวลาที่มี engagement ของหมวดนี้สูงสุดก็คือ สี่ทุ่มนะคะ ข้อมูลนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้ Facebook และก็เป็นประโยชน์สำหรับนักการตลาดที่สนใจนะคะ รายละเอียดยังติดตามอ่านเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส สวัสดีค่ะ